วันนี้ 23 ผมกรกฎาคมเป็นการจัดส่ง แฟริ่งชุด CBR 250 RR ครับผมให้กับพี่ที่อยู่สกลนครครับ แกบอกว่าจะไปแปลงใส่ NSR คันแรกของโลกครับ ที่เป็นแฟริ่ง ก็เป็น ชิ้นงานไฟเบอร์กลาสครับผม มิติคร่าวๆ ก็จะมีหน้ากากครับ ปกล่าง ชิวหน้า ครอบถัง แผ่นรองเบาะแล้วก็ ท้ายครับ ก็เป็นงานดิบที่ต้องเอาไป เก็บสีครับ เอาไปโป๊ขัด พวกนี้นิดหน่อยครับ เจลโค้ดมันพองครับ กระดาษทรายขัดออก บล็อกตัวนี้ค่อนข้างทำยากครับ เพราะต้องใช้แม่พิมพ์หลายตัว กว่าจะประกบกันได้ เป็นงานดิบครับ เอาไปขัดเก็บรายละเอียดโป๊ ไม่ยากครับ เดี๋ยวส่งให้นะครับ ตอนนี้จะส่ง EMS ให้ครับผม ช่วงนี้กำลังหัดรีวิวเป็นแบบวิดีโอครับ จะไม่ค่อยมีภาพเท่าไหร่ ชุดนี้ราคาพร้อมชิวครับ 7,500 รวมส่ง EMS ครับ ถ้าไม่เอาชิวก็ ลบไป800ครับ 800 คือค่าชิวที่ผมสั่งในเพจของ CBR 250 นะครับ 7,500 ถ้าไม่เอาชิวลบไป800ครับ ผม ขอบคุณที่ติดตามครับ